สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกคนนะคะ วันนี้นะคะมาพบกับครูปองทิพย์นะคะ เราจะมาติวเข้มวิชาวัสดุศาสตร์หนึ่งค่ะ รหัสวิชาพวหนึ่งสองศูนย์ศูนย์หนึ่งของระดับประถมศึกษาค่ะ ไปดูข้อแรกกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อใดเป็นความหมายของวัสดุศาสตร์ หนึ่ง วัสดุที่สามารถพบเห็นได้ประจำวัน สอง วัสดุธรรมชาติที่ได้จากสิ่งมีชีวิต สาม วัสดุสังเคราะห์ที่เป็นกระบวนการเคมี หรือข้อสี่ถูกทุกข้อค่ะ นักศึกษาจะตอบข้อไหนคะ ไปดูเฉลยกันเลยค่ะ นี่ค่ะ เฉลยนะคะก็คือถูกทุกข้อค่ะ ทำไมถึงถูกทุกข้อ ไปดูค่ะ วัสดุศาสตร์นะคะ หมายถึงวัสดุที่มีความผูกพันกับการดำเนินชีวิตของมนุษย์ค่ะ แล้วก็มีอยู่มาเป็นเวลาช้านานแล้วด้วย อยู่รอบตัวเรานะคะ เป็นวัสดุธรรมชาติ วัสดุธรรมชาติเนี่ยได้มาจากสิ่งมีชีวิต เช่นเปลือกหอย ขนสัตว์ ใยไหม ส่วนวัสดุสังเคราะห์นะคะ เป็นวัสดุทางเคมีค่ะ เช่นพลาสติก เส้นใย โฟม และก็กระเบื้อง ไปข้อสองกันค่ะ ข้อใดเป็นประเภทของวัสดุธรรมชาติ หนึ่ง ดินเหนียว สอง หินปูน สาม ขนสัตว์ สี่ หนังสัตว์ นักศึกษาจะตอบข้อไหนกันคะ ไปดูเฉลยกันเลยค่ะ คำตอบก็คือถูกทุกข้อเลยนะคะ นี่ วัสดุธรรมชาตินะคะ เป็นวัสดุที่ได้มาจากสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในธรรมชาติ ทั้งสิ่งมีชีวิตที่เป็นเปลือกไม้นะคะ เปลือกหอย ขนสัตว์ ใยฝ้าย และสิ่งไม่มีชีวิตค่ะ เช่นดินเหนียว หินปูน ศิลาแลง กรวด ทราย เหล็ก ซึ่งอาจจะนำมาใช้ในการแปรรูปเพื่อใช้งานได้อย่างเหมาะสมค่ะ ไปข้อที่สามกันเลยค่ะ ข้อใดเป็นประเภทของวัสดุสังเคราะห์ ข้อหนึ่ง ดินพลาสติก สอง เส้นใย สาม ยางสังเคราะห์ สี่ โฟม ตอบข้อไหนกันคะ อ่า ไปดูเฉลยกันค่ะ คำตอบก็คือถูกทุกข้ออีกแล้วนะคะ เพราะว่าวัสดุสังเคราะห์เนี่ยเป็นวัสดุที่เกิดจากกระบวนการทางเคมี เช่น พลาสติก เส้นใยสังเคราะห์ ยางสังเคราะห์ต่างๆนะคะ โฟม ซึ่งวัสดุเหล่านี้จะสามารถนำมาแทนวัสดุทางธรรมชาติได้ ถ้าเกิดวัสดุทางธรรมชาตินะคะ เกิดปริมาณไม่เพียงพอค่ะ ไปข้อต่อไปกันเลยนะคะ ข้อใดเป็นประโยชน์ของวัสดุ ข้อหนึ่ง สามารถนำมาใช้แทนกันได้ ข้อสอง อำนวยความสะดวกในการใช้สอย ข้อสาม มีลักษณะแตกต่างกัน หรือข้อสี่ ถูกทุกข้อค่ะ ไปดูเฉลยกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ประโยชน์ของวัสดุนะคะ ถูกทุกข้อเลย เพราะว่าสามารถนำมาใช้แทนกันได้ อำนวยความสะดวกในการใช้สอย แล้วก็มีลักษณะแตกต่างกัน ข้อต่อไปนะคะ ข้อใดเป็นการเลือกใช้วัสดุประเภทยางได้ถูกต้อง ข้อหนึ่ง ความยืดหยุ่น ข้อสอง ความแข็งแรง ข้อสาม ความเหนียว แล้วก็ข้อสี่ นำความร้อนได้ดี นักศึกษาตอบข้อไหนคะ ยางสามารถเป็นวัสดุประเภทใด ไปดูเฉลยกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ยางนะคะ มีความยืดหยุ่นนะคะ สามารถนำมาทำของเล่นต่างๆได้ เช่น ตุ๊กตา ลูกบอล แล้วก็สามารถนำมาทำของใช้ต่างๆได้ เช่น ยางรถยนต์ ยางวงนะคะ ที่เราใช้รัดของค่ะ ไปข้อต่อไปกันเลยค่ะ ข้อใดเป็นการเลือกใช้วัสดุประเภทโลหะได้ถูกต้อง ข้อหนึ่ง ความยืดหยุ่น ข้อสอง ความแข็งแรง ข้อสาม ความเหนียว ข้อสี่ นำความร้อนได้ดี นักศึกษาตอบข้อไหนกันคะคำตอบที่ถูกต้องก็คือ โลหะนะคะ มีความแข็งแรงค่ะ ซึ่งโลหะชนิดต่างๆเนี่ยนำมาทำเป็นโครงสร้างอาคารได้นะคะ หรือประกอบเป็นเครื่องบิน รถยนต์ รวมถึงอาวุธต่างๆ ที่เป็นเครื่องมือช่าง เช่น ประแจ ไขควง น็อต เป็นต้นค่ะ ไปข้อต่อไปกันค่ะ ข้อใดเป็นการเลือกใช้วัสดุประเภทลวดตกปลาได้ถูกต้อง ข้อหนึ่ง ความยืดหยุ่น ข้อสอง ความแข็งแรง ข้อสาม ความเหนียว และข้อสี่ นำความร้อนได้ดี ลวดตกปลาจะเป็นวัสดุประเภทไหน นักศึกษาจะตอบข้อไหนกันคะ ไปดูเฉลยกันค่ะ ลวดตกปลาเนี่ยก็ต้องใช้ความเหนียวนะคะ เพราะว่าโลหะชนิดนี้นะคะ จะสามารถนำมาทำเป็นอย่างอื่นได้ เช่น ใช้ทำโซ่นะคะ ลอก เส้นลวด มุ้งลวด เส้นเอ็น แล้วก็ทำสายเบ็ดตกปลานั่นเองค่ะ รวมถึงเอ็นไม้แบตนะคะ เอ็นไม้เทนนิสนะคะ ไปดูข้อต่อไปกันนะคะ ข้อใดเป็นการเลือกใช้วัสดุประเภททองแดงได้ถูกต้อง ข้อหนึ่ง ความยืดหยุ่น ข้อสอง ความแข็งแรง ข้อสาม ความเหนียว และข้อสี่ นำไฟฟ้า ไปดูเฉลยกันค่ะ วัสดุนำไฟฟ้านะคะ ทองแดงเนี่ยเป็นวัสดุนำไฟฟ้า เพราะว่าเป็นโลหะที่สามารถนำประกอบเป็นส่วนประกอบของปลั๊กไฟได้ค่ะ แล้วรวมถึงทองคำ อลูมิเนียม ใช้ในการทำสายไฟ ส่วนวัสดุที่เป็นฉนวนไฟฟ้า เช่น ไม้ ยาง พลาสติก ใช้นำอุปกรณ์เพื่อป้องกันไม่ให้ไฟดูดเราหรือว่าไฟฟ้ารั่วนั่นเองค่ะ ข้อใดเป็นการเลือกใช้วัสดุประเภทเอ็นไม้เทนนิสได้ถูกต้อง ข้อหนึ่ง ความยืดหยุ่น ข้อสอง ความแข็งแรง ข้อสาม ความเหนียว และข้อสี่ นำความร้อนได้ดี นักศึกษาตอบข้อไหนกันคะ ไปดูเฉลยกันเลยค่ะ เอ็นไม้เทนนิสนะคะ อย่างที่ข้อที่แล้วนะคะ ได้อธิบายไป เอ็นไม้เทนนิสนะคะ ก็จะต้องใช้ความเหนียวนะคะ ในการทำเอ็นไม้เทนนิสนั่นเอง ไปข้อต่อไปค่ะ ข้อใดคือคุณสมบัติของไม้เนื้อแข็ง แข็งแรงทนทาน ตัดยาก นำมาทำเสาบ้านได้ แล้วก็ถูกทุกข้อค่ะ นักศึกษาตอบข้อไหนคะ นี่ ถูกทุกข้อนะคะ ไม้เนื้อแข็งจะเป็นไม้ที่มีความแข็งแรงทนทาน ตัดได้ยาก รวมมาถึงนำมาทำเสาบ้านได้นะคะ ซึ่งไม้เนื้อแข็งเนี่ยเป็นไม้ที่มีความแข็งแรงทนทานนะคะ อย่างเช่นไม้สัก ไม้มะขาม ไม้ชิงชัน ไม้มะม่วง ซึ่งนิยมนำมาทำเครื่องเรือน เครื่องมือ และเสาบ้านค่ะ ไปดูข้อต่อไปกันนะคะ ข้อใดคือคุณสมบัติของไม้เนื้ออ่อน หนึ่ง มีความหนาแน่นต่ำ สอง น้ำหนักเบา สาม นำมาใช้ในการแกะสลักได้ง่าย และก็ข้อสี่ถูกทุกข้อค่ะ ตอบข้อไหนกันคะ ไปดูเฉลยกันเลยนะคะ นี่ค่ะ คุณสมบัติของไม้เนื้ออ่อนนะคะ มีความหนาแน่นต่ำนะคะ น้ำหนักเบา และนำมาใช้ในการแกะสลักได้ง่ายค่ะ ซึ่งไม้เนื้ออ่อนเนี่ยจะสามารถรับน้ำหนักได้ไม่ค่อยดีนะคะ แล้วก็ทำการเลื่อยการตัดนะคะ หรือว่าใส่กบนะคะ ได้ง่าย รวมถึงการแกะสลักนะคะ ในการตกแต่ง เช่น ไม้ฉำฉานะคะ ไม้กระบาง ไม้ยูคาลิปตัส ไม้ยางพารา นิยมนำมาใช้ในการตกแต่งเฟอร์นิเจอร์นะคะ แล้วก็ของเล่นเด็ก รวมถึงของใช้ในครัวเรือนนะคะ กรอบรูปของเราก็ทำมาจากไม้เนื้ออ่อนเหมือนกันนะคะ ลังผลไม้ก็ด้วยค่ะ ลาเท็กซ์ทำมาจากวัสดุใด หนึ่ง ไม้เนื้ออ่อน สอง ยางพารา สาม โลหะ แล้วก็สี่ ดินเผา อ่า ตอบข้อไหนกันคะ ไปดูเฉลยกันเลยค่ะ ลาเท็กซ์นะคะทำมาจากยางพารานั่นเองค่ะ ซึ่งยางเป็นวัสดุที่มนุษย์นะคะ ค้นพบจากน้ำยางที่ได้มาจากต้นยางพารา โดยต้นยางพาราเนี่ยจะต้องใช้เวลาในการปลูก ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปีนะคะ จะทำให้ต้นยางพาราสามารถกรีดน้ำยางออกมาได้นะคะ ความยาวรอบต้นนะคะ ไม่น้อยกว่า ห้าสิบ เซนติเมตรนะคะ แล้วก็วัดจากพื้นมาถึงต้นไม้ที่จะกรีดนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนค่ะ น้ำยางที่กรีดได้เนี่ยก็จะมาผสมกับกรดน้ำส้มนะคะ รวมถึงน้ำให้เจือจางนะคะ แล้วก็หล่อเป็นแผ่นนะคะ แล้วก็มาดำมาตัดเป็นยาง ซึ่งเป็นยางที่เราใช้รัดของหรือว่า ยางพาราที่เราใช้ในการทำหมอนนั่นเองนะคะ มาถึงข้อนี้นะคะ ข้อใดคือคุณสมบัติของโลหะได้ถูกต้องค่ะ เหล็กอลูมิเนียมใช้ทำภาชนะหุงต้ม ความแข็งแรง ความเหนียวนำความร้อนได้ดี ตอบข้อไหนกันคะ ไปดูเฉลยกันเลยค่ะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือเหล็กอลูมิเนียมนะคะ ใช้ในการทำภาชนะหุงต้มได้ค่ะ ซึ่งโลหะเนี่ยจะมีหินและแร่หลายชนิดนะคะ อย่างเช่นเหล็ก ทองแดง ทองคำ เงิน เป็นต้น อย่างคำตอบนี้นะคะ เหล็กอลูมิเนียมเนี่ยใช้ในการทำภาชนะหุงต้ม เช่นหม้อกระทะ แล้วก็มีดค่ะ รวมถึงเหล็กเนี่ยก็สามารถไปทำใบเลื่อย ตะไบเหล็กนะคะ ทองแดงก็ใช้ทำสายไฟได้นะคะ รวมถึงอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆนะคะ เงินทองคำ ทองคำขาวใช้ในการทำเครื่องประดับเช่นแหวนกำไลนั่นเองค่ะ ไปดูข้อต่อไปค่ะ ผ้าทอและสิ่งทอทำมาจากสิ่งใด เส้นใยฝ้าย เส้นใยลินิน เส้นใยไหม และเส้นใยขนสัตว์ ตอบข้อไหนกันคะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือทุกข้อคือข้อที่ถูกต้องนะคะ เพราะว่าวัสดุที่มนุษย์ทำมาจากการปั่นเส้นใยนะคะ แล้วก็มาถักทอเป็นผ้านะคะ นำมาใช้ในการตัดเย็บเนี่ย เส้นใยที่ได้นะคะ ก็จะเป็นเส้นใยฝ้าย เส้นใยลินิน เส้นใยปอ ป่าน นุ่น แล้วก็เส้นใยที่ได้จากสัตว์ เช่นขนแกะและใยไหมค่ะ อย่างเช่น เส้นใยฝ้ายเนี่ยได้จากดอกต้นฝ้ายนั่นเองนะคะ เส้นใยลินินก็ได้จากเปลือกของต้นลินินนะคะ เส้นใยไหมก็ได้จากรังไหมหรือตัวอ่อนของผีเสื้อนะคะ ส่วนเส้นใยขนสัตว์นะคะ ก็มาจากสัตว์นะคะ หลายชนิดที่เราสามารถนำมาแปรรูปได้ เช่น แกะ แพะ กระต่ายนะคะ ที่ผลิตมากที่สุดก็คือขนแกะนั่นเอง ไปดูข้อต่อไปกันเลยนะคะ พลาสติกเหมาะสำหรับในการทำสิ่งใด ขวดน้ำ ถังน้ำ ขันน้ำ ถุงใส่อาหาร ตอบข้อไหนคะ ไปดูเฉลยกันเลยค่ะ พลาสติกนะคะ เหมาะในการทำทั้งหมด สี่ ข้อเลยค่ะ ขวดน้ำ ถังน้ำ ขันน้ำ ถุงพลาสติกก็ทำได้นะคะ เพราะว่าพลาสติกนั้นเป็นวัสดุที่สังเคราะห์ขึ้นจากน้ำมันดิบนะคะ แล้วก็แก๊สธรรมชาติ เมื่อพลาสติกได้รับความร้อนแล้วก็จะอ่อนตัวนะคะ และเมื่อเย็นนะคะก็จะคงรูปนะคะ ทำให้สามารถหล่อพลาสติกให้เป็นรูปต่างๆได้ เช่น ขวดน้ำ ถังน้ำ ขันน้ำ กล่องใส่ของ ถุงใส่อาหาร เสื้อกันฝนนะคะ ของเล่น ปากกา ไม้บรรทัดด้วยนะคะ ค่ะ จากทั้งหมด สิบห้า ข้อที่ผ่านมานะคะ ก็คือวัสดุนะคะ เป็นสิ่งที่อยู่รอบตัวเราจากข้อแรกเลยนะคะ เกิดขึ้นจากธรรมชาติ แล้วก็มนุษย์นะคะ สังเคราะห์ขึ้นมานั่นเอง วัสดุแต่ละชนิดนะคะ ก็จะมีคุณสมบัติแตกต่างกัน รวมถึงสามารถเลือกวัสดุและก็นำวัสดุเหล่านั้นมาพัฒนาเป็นเครื่องมือของเราได้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ ใน อี พี สอง ค่ะ บ๊ายบาย